ข้าพระพุทธเจ้าเด็กหญิงปริยายิ่งเลิศ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ขอถวายข้อมูลโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย เฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ดังนี้ ที่ตั้งและเขตบริการของโรงเรียน ตั้งอยู่ที่หมู่ 12 บ้านศรีถาวรพนาฟ้าประทาน ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร มีพื้นที่จำนวน 50 ไร่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2543 หมู่บ้านในเขตบริการของโรงเรียนมีจำนวน 1 หมู่บ้าน หมู่บ้านคือบ้านศรีถาวรพนา หมู่ที่ 12 มีประชากร 350 คน มีครัวเรือนทั้งหมด 137 ครัวเรือน ส่วนมากนับถือศาสนาพุทธ ภาษาที่ใช้คือภาษาอีสานและภาษาภูไทย การประกอบอาชีพส่วนใหญ่ทำไร่ทำสวน รายได้เฉลี่ย 15,000 บาทต่อคนต่อปี ระบบไฟฟ้า มีไฟฟ้าใช้ โดยเป็นไฟฟ้ากระแส จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคำชะอี น้ำอุปโภคเป็นระบบประปาใช้การสูบน้ำ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์จากอ่างเก็บน้ำห้วยยางเมย พักเก็บที่หอสูง น้ำบริโภคจากแหล่งน้ำธรรมชาติ 2 แหล่ง คือ 1. น้ำซับจากภูเขา ไหลมากักเก็บในถังไฟเบอร์กลาสจำนวน 3 ถัง 2. กักเก็บน้ำฝนในถังไฟเบอร์กลาสจำนวน 4 ถัง น้ำบริโภคใช้น้ำจากแท็งก์ซีเมนต์พักเก็บที่ถังไฟเบอร์กลาสจำนวน 3 ถัง เข้าระบบกรองน้ำระบบซอฟเทนเนอร์ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และชลประทานจังหวัดมุกดาหาร สภาพถนน ถนนภายในหมู่บ้านเป็นถนนคอนกรีต และถนนภายในโรงเรียนเป็นลาดยาง โรงเรียนตั้งอยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร 130 กิโลเมตร สถานพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดคือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแก่งนาง ระยะทาง 6.5 กิโลเมตร โรงเรียนที่เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาที่ใกล้ที่สุดคือ โรงเรียนกกตูมประชาสรรค์รัชมังคลาภิเษกระยะทางห่างจากหมู่บ้าน 17 กิโลเมตร นักเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 202 คน นักเรียนชาย 100 คน นักเรียนหญิง 102 คน บุคลากรทางการศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ครูตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน 8 นาย ครูผู้ดูแลเด็กจำนวน 1 คน ครูโรงเรียนคู่พัฒนาจำนวน 1 คน ครูพลเรือนจำนวน 6 คน ครูจิตอาสาจำนวน 1 คน รวมทั้งหมด 17 คน โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนภาคที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ดำเนินการสอนครบทุกกลุ่มสาระ โดยวิธีการออกใบงานให้กับนักเรียนที่บ้าน อาคารเรียนมีทั้งหมด 2 หลัง และอาคารประกอบ 9 หลัง อาคารเรียนหลังที่ 1 ใช้จัดการเรียนการสอนนักเรียน ระดับชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษา อาคารเรียนหลังที่ 2 ใช้จัดการเรียนการสอนนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษา อาคารประกอบได้แก่ ห้องสหกรณ์ โรงอาหาร ฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ร้านตัดผมโรงเรียน โรงฝึกอาชีพ โรงหม่อนไหม อาคารบ้านพักครู ห้องปฏิบัติการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และอาคารพลับพลาพระพุทธเจ้าคา